รอยตัวเงินตัวทองครับเนี่ย ทำงานนะครับนี่ เล็ก เล็กกว่าที่โดนแหเมื่อวานหน่อยนึงครับนี่ขนาดนี้เลยดีใจสุดๆได้ผลเกินคาดครับ นี่ครับ <laughs> อุ้ย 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 กราบสวัสดียามเย็นๆครับผม <coughs> จอดรถได้ก็มาเลยครับผมท่านผู้ชม เพิ่งกลับจากสระบุรีครับ ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วมั้ง5:30ครับ มาบ่อเก่าที่เราทอดแหได้ตัวโลครึ่งไปครับเนี่ยครับ แต่ว่าวันนี้จะมาดูจั่นเราครับจั่นเราอยู่นู้นอันหนึ่ง น่าจะลั่นครับดูท่านผู้ชม นู่นครับ กระเดื่องมันตกลงไปแล้วครับนะ นู่นครับ จั่นเราอยู่นู่นครับ เมื่อวานมาทอดแห อยู่นี่แหละ แต่วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านครับวันนี้ไปเก็บงานสระบุรี ทั้งวันเลยครับเพิ่งกลับมาถึง5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาถึงนี่ครับอีกอันหนึ่งอยู่มุมนู่นครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันนี้ก่อน น่าจะทำงานครับอีหลังนี้ เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับ จะแหกมานหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ อีกอันนี้มาวางที่หลังครับท่านผู้ชม วางได้วันกับอีกคืนมั้ง คืนหนึ่งกับอีกวันหนึ่งครับ เมื่อเช้าไม่ได้มาดูมันเมื่อเช้าไม่ว่างครับนั่นไงท่านผู้ชม นี่ครับ จั่นลั่นท่านผู้ชม นี่ จั่นลั่นมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยกระเดื่องมันจะตกลงมาอย่างนี้ครับ ต้องมีตัวอะไรเข้าหรือมันลั่นเอง ไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> วันนี้ทั้งวันเลยครับไม่ได้อยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่นู่นครับอีกอันหนึ่งวางไว้2 วัน 2 คืนแล้วครับนั่นนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะดูอันนี้ก่อนดีกว่าครับ เมื่อกี้จอดรถไว้ตรงนี้เดินข้ามมาเห็นอันนี้มันลั่นครับ รีบมาตรงนี้ก่อนเลย เดี๋ยวลงมาดูด้วยกันครับแป๊บนึง ช่อนใหญ่หรือเปล่าช่อนใหญ่หรือเปล่า โอ้ รอยตัวนั้นเลื้อยเต็มเลยท่านผู้ชม รอยตัวเงินตัวทองครับเนี่ย ลายเต็มเลย ไอ้นี่ละมั้งมันกวนเนี่ย โอ้โห โอ้ยตัวนี้มันกวนลั่นหรือเปล่าครับ เฮ้ย ท่านผู้ชม โอ้โหทำงานนะครับนี่ เล็กกว่าที่โดนแหเมื่อวานหน่อยนึงครับนี่ขนาดนี้เลย น่าจะไซโลได้ครับตัวนี้ โอ้โห ลงน้ำก็หมานนะครับตัวนี้ท่านผู้ชม นี่ครับ ลงน้ำก็หมานเลย เดี๋ยว โอ้โห นี่ครับ แป๊บนึง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ลงน้ำก็หมานเลยท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว เพิ่งหัดทำครั้งแรกครับผมท่านผู้ชมโอ้ดีใจสุดๆเลยครับวันนี้ โอ้โห โคตรจะประสบผลสำเร็จ ดีใจมากท่านผู้ชม เพิ่งหัดทำครั้งแรกครับดำทำแบบมั่วๆเดาเอาหน่อยนึง แต่ได้ผลแบบนี้ก็มีกำลังใจครับผม กลับไปหาไม้มาทำอีกสัก10 อันประมาณนั้นครับผม เพราะว่า เล็งไว้หลายบ่อแล้วเนาะที่ปลามันขึ้นใหญ่ๆแล้วเราหวานเอาไม่ได้ครับมันต้องเจอสูตรนี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ <laughs> ดีใจสุดๆดีใจสุดๆดีใจสุดๆท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับไซโลไซโล จะจับให้ดูครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนครับ มาดูใกล้ๆแล้ว นี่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 มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆดูครับ ดู จมูกพังหมดครับผม โอ้โห ไม่โลก็เกือบๆเลยครับรุ่นนี้ท่านผู้ชม ดูครับ ไม่โลก็เกือบครับรุ่นนี้ นะ ดูปากมันแตกหมดครับ ชนจันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย นี่ครับ นี่ จันตัวใหม่ครับเพิ่งมาวางที่หลังครับ ได้กินก่อนที่อันแรกอีกครับ อันแรกอยู่นู่นเลยเนอะ มาดูวันแรกไม่ได้กินอะไรเลยลั่นเปล่าๆครับ รอยมันลายแบบนี้แหละอีตัวเงินตัวทองมันกวนยังไงก็ไม่รู้ แต่มาวันนี้ครับโอ้โหเย็นๆ ไปทำงานทั้งวันครับ ตั้งใจมายามรอบเย็นครับผมเรียบร้อยมาจับให้ดูครับ นี่ครับ ปุ๊ก นี่ครับกลไกของเรา ปุ๊กนี่ครับถุง เตรียมพร้อมครับถุงเตรียมพร้อม <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับใส่โลมาแล้วครับ ท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ ได้ผลเกินคาดครับ ดีครับ <laughs> สุดยอด ไอตัวนี้แหละมันขึ้นเมื่อวานเนี่ยหว่านแหไม่ได้ครับเนี่ย โอ้ ดินสะแผลเป็นแผลเต็มตัวเลยท่านผู้ชม เล็กกว่าเมื่อวานเยอะครับที่หว่านแหได้เมื่อวานครับเนี่ย <laughs> ยอด โอ้โห โคตรสำเร็จครับโคตรดีใจกับความสำเร็จของตัวเองเลยครับผม ไอ้ย สวยงามครับจันหมานของเรา <laughs> เอ้ย ยอด ใส่ถุงก่อน หมดดีใจแล้ววิ่งลงน้ำแล้วล่ะ อดอีก นี่ครับ ไม่โลก็เกือบแล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวไปดูอันนู้นครับ2 วัน 2 คืนแล้ว ทำงานหรือกับเขาหรือเปล่าเนาะ ใส่ไว้ อันแรกครับ หลังแรกเลยอันนู้นครับ มา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปใส่ไว้ก่อนอีกรอบนึง เดี๋ยวเราไปลุ้นที่หลังนู้นกันครับเอานี้ไปวางไว้ก่อน เมื่อวานมานั่งขุดตั้งนานครับกว่าจะได้ โอ้โห สมกับการขุดเลยครับผม เราก็จะเอาไม้มาวางไว้ข้างหน้าแบบนี้ครับ ทำแบบอะไรอะ ทำกำไม้จำลองไว้แบบนี้ครับ หน้าจันของเราเนาะ เพื่อให้ปลามันมาหลบ ปลามันมาหลบอยู่แถวนี้แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเข้าจันเราสูงครับ เจ้าเลยแบบนี้สุดยอด ได้กินจริงๆครับผม สานั่งแคะนั่งแกะ ลองทำดูครับครั้งแรกในชีวิต <laughs> ได้กินจริงๆครับแม่ สมใจเลยครับงานนี้ ใครจะไปเชื่อ ว่ามันจะได้กินจริงๆ คุ้มค่ากับการนั่งทำเลยครับแบบนี้ โอเคครับเพื่อนๆหมานแล้วตัวหนึ่งจันใหม่ของเราครับเดี๋ยวไปดูจันเก่าเขาครับ อันนี้เป็นอันที่สองที่ทำครับ ทำขึ้นมาสองอันครับใช้เวลานานมาก หัดทำครั้งแรกครับผม เดาผิดเดาถูกไปเรื่อยครับ จนเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ได้กินปลาจนได้ครับผม ไปดูอันที่สองของเราครับ เดินยาก นู่นอยู่นู่นครับ อันที่สองเรา เมื่อวานยืนหว่านตรงนี้นะครับ โยนไปกลางบ่อนะครับ โยนไปตรงหลักไม้ไผ่นู่นนะ โอ้โหกดตีนเอาเลยครับ เวทพล่านพล่านเลย อ๋อ ลืมกดน้ำไว้เอ้า เฮ้ยท่านผู้ชม ลั่นครับ จั่นลั่นอีกแล้ว เนี่ย กระเดื่องตกไปแล้วครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง ให้ดูใกล้ๆครับ ว่าจั่นลั่นมันเป็นไงนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ นี่นะ รอยตัวเงินตัวทองครับเนี่ย ลายพ้อยเต็มข้างเลยครับเนี่ย ใช่มันอีกหรือเปล่าเนาะมันมากวนเนี่ยจั่นทำงานครับผมเห็นไหมฝาตกลงไปแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวต้องลุ้นกันดูครับ อันนู้นก็รอยมันลายพ้อยนะนู่นอันแรกเราอยู่นู่นครับนู่นนะเห็นไหม อยู่โคนไม้นู่นครับ จำลองเหตุการณ์ครับ แล้วก็เอากิ่งไม้ผุๆ ไปวางไว้หน้าจั่นครับจำลองสถานการณ์ให้มันเหมือนแบบนี้ครับเนี่ย หาเศษไม้ไปวางไว้หน้าจั่นแบบนี้ให้ปลามันมาหลบ แล้วก็มีโอกาสจะเข้าจั่นเราครับเนี่ย ลุ้นอันนี้ดูครับผม ว่าจะเป็นไอตัวนี้มันกวนหรือว่าปลาเข้าครับเนี่ย แต่ไอตัวเมื่อกี้ก็ ลายเหมือนกันนะแต่เป็นปลาเฉยเลยครับ โอ้ ลื่นไหมเนาะเนี่ย ใส่รองเท้าลงมาเนี่ย เมื่อวานหวานแหต้นบ่ายครับมาที่หลังเขา มีคนเขามานั่งหวานก่อนแล้วมาที่หลังเขาแป๊บเดียวได้ครับไปโลครึ่งครับ โอ้รอยอะไรเนี่ย มีแต่รอยเล็บตัวเงินตัวทองเต็มหมดโอ้ ไอ้นี่เหรอมั้งมันกวนจั่นเราเนี่ย เงียบกริบ ไม่บัวไม่บะเลย อุ้ย เอาแล้ว ท่านผู้ชม โอ้โหกระโดดชนเลยครับ อะไรวะเนี่ย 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 น่าจะเป็นปลาครับชนดังปักเลย อุ้ยอุ้ย เอาอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้โห ไอช่อนอีกแล้วครับแต่ตัวเล็กหน่อย ตัวเล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึง โอ้โห เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ เนี่ย ไอช่อน <laughs> ตัวเล็กกว่าตัวแรกแต่ว่า ขนาดนี้ได้ครับเนี่ยขนาดนี้ <laughs> ไปขึ้นบกก่อนครับ อยู่ใกล้น้ำไม่ได้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ให้ผู้ชมได้ดูก่อนครับ นี่ครับ นี่ ไอช่อนเหมือนเดิมครับ จมูกบานหมดเลยครับตัวนี้ แต่ตัวเล็กลงมาหน่อยนึง8 ขีดได้ครับตัวนี้ 7-8 ขีดประมาณนั้นครับ โอ้ โห สองอันหมานทั้งคู่เลยครับ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้โห ที่เด็ดของเราครับอีบอนี้โอ้โหนู่นขึ้นใหญ่ครับดูครับ เห็นไหม น้ำก็เพื่อมทั้งบ่อเลยครับตัวนั้นนะ คู่ไอตัวเมื่อวานนะมั้งไอตัวโลครึ่งครับเนี่ย เฮ้ยไปดูปลาเลยเรา จะได้ใส่ไปต่อครับ ปลาเราดูปลาเราครับผมอุ้ยเอา หลุดสองรอบไปตัวนี้ มาเดี๋ยวก่อนค่อยแก้มัน ไม้มันผุครับเนี่ยตะปูมันหลุดอยู่เรื่อยเลย โอ้โห โอ้ อุ้ยอุ้ย ลอยสิครับ จันหมานครับผมอุ้ยอุ้ย อุ้ย หันมานี้ดีกว่า กลไกด้านในผมใช้เชือก6 เส้นนะเพื่อนนะ มาแล้วมาแล้วอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะไปน้ำอย่างเดียวเลย นี่ครับ 7-8 ขีดครับตัวนี้ <laughs> สุดยอด นี่ครับ โอ้โห อะไรจะปานนั้น ใส่ถุงก่อน ไม่โม้แล้วงานนี้ เก็บก่อนเลยครับ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึง ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ายังได้กินครับผม หัดทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ สองหลังสองตัวนี้ก็โอ้โหผ่านครับ ไม่ใช่สองผ่านครับสามผ่าน คุณได้ไปต่อหนุ่มทุ่งกุลา <laughs> มาเลยมาเลย สรุปผลงานของเราครับผม ก่อนที่จะเอาที่หลังนี้ไปวางต่อครับ ผู้ชม นี่ครับ โอ้ถ้าโดนแห่แล้วก็ไอ้รุ่นนี้ครับ จวดจวดจวดเลยนะเนี่ย ไอ้ครับ <laughs> สุดยอดนี่ โอ้โห นี่พอแค่นี้ก่อน นะหมดดีใจหลาย จะไม่ได้ซ่อมจั่นเลยครับเนี่ยจั่นพังไปแล้ว คานรับกระเดื่องตัวนี้ครับเนี่ยมันผุหลุดไปแล้ว <laughs> โอเคครับเพื่อนๆมีความหมายมาฝากแล้ว ใช้เวลาช่วงสั้นๆเนาะ ช่วงหลังจากเลิกงาน หลักของเราครับผมแล้วก็ มาหาอยู่หากินแบบนี้แหละวางจั่นทิ้งไว้มันเป็นเสือนอนกินครับเราวางทิ้งไว้แบบนี้ก็ มีเวลาเราก็มาเลาะดูเอาครับเอาปลาไปทำอาหารกินได้ ยังหล่อยังเท่เลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยว ขอใส่ตัวนี้ไว้ก่อนครับผมจะได้กลับบ้านนะแต่มันจะมืดซะก่อน ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปยากอีก เพราะว่าขี่ลุยขี่ไถเข้ามาครับวันนี้ เดี๋ยววันหลังจะพามายามใหม่ครับผม จะพามากู้ใหม่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับติดตามรับชมครับผม รีบไปหน่อยวันนี้คออาจจะแห้งนิดนึงนะครับผม <coughs> เลิกงานมาก็รีบจำมาเลยครับผม <coughs> เจอกันวันหน้าครับผม ก่อนลาจากกันวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มทุ่งกุลาด้วยนะครับผม แล้วเจอกันวันใหม่วันหน้าครับ หนุ่มทุ่งกุลาจะมีความหมายอะไรมาฝากเพื่อนๆก็กดติดตาม Subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนรอรับชมตอนต่อไปครับผม สำหรับเย็นๆวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับลาไปก่อนครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ไปใส่ไว้ก่อนครับ มัน